สวัสดีครับเพื่อนๆ จากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้เราจะมาทำเตาอบด้วยถัง 200 ลิตรนะครับ เนื่องจากอันเก่าของผมมันพังไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ค่อยได้แล้วจึงต้องทำตัวใหม่ ตอนแรกผมก็ อัดตั้งแต่ตอนที่ตัดถังแล้วนะครับ แต่พอมาดูโอ้โหอะไรลืมกดอัดภาพนิ่งเลย ก็เลยไม่ได้มีภาพตอนที่ตัดถังให้ดูนะครับ แต่เราก็ไม่เป็นไร แค่ตัดถังคงเพื่อนๆคงตัดได้ละมั้งไม่ยากหรอกมั้ง ก็เอาเป็นว่าผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ทำการ เจาะรู อันนี้คือฝานะครับ นี่คือฝาบนของมันนะครับ จะมีช่องระบายอากาศอยู่ช่องหนึ่ง แล้วก็นี่คือ ก้นถังนะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ที่ผมบอกว่าที่ยาวๆเนี่ยยาวๆเนี่ย และมีรูเนี่ย คือทางที่ระบายน้ำมันออกนะครับ ระบายน้ำมันหรือน้ำที่มันออกจากของหมักเรานะครับ ส่วนที่รูใหญ่ๆของข้างนี่ครับ คือที่ ปล่อยขี้เถ้านะ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวคุณจะนึกเพื่อนๆจะนึกภาพออกว่ามันเป็นยังไง นี่ที่เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ นี่ เราก็จะใส่ตัดเหล็กฉากหมุนง่ายๆครับแล้วเอาแบบภูมิปัญญาง่ายๆนี่เห็นไหมพอเราหมุนปุ๊บขี้เถ้าก็จะตกมาเลยเห็นไหม นี่ แต่อันเก่าของผมมันพังไปแล้วนี่ตรงนี้มันโดน นี่เห็นไหม มันโดนความร้อนกัด มันก็เลยหมุนไม่ได้แล้วเนี่ยมันแข็งละเนี่ยมันดีดละมันดีดตัวละ ช่างมันแล้วที่ว่าผมลองน้ำมัน เราก็ใช้งบตามที่เรามีครับสังกะสีครับสังกะสีเก่าๆเรามาทุบให้เป็นสามเหลี่ยม เป็นฉาก แล้วก็ครอบเข้าไป แล้วก็หาอะไรดันไอ้นี่คือผมทำบนรถนะ มันอยู่บนรถผมนะ แต่ถ้าใครที่ ตั้งมีร้านมีสถานที่ขายตั้งเป็นขาขึ้นมาก็ ยังไงดีล่ะทำเป็นรางเหมือนกันแหละ แต่ก็ หาอะไรกั้นเอา ผมก็นึกให้อธิบายแนะนำให้ไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าบางคนมันสถานที่ขายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ สถานที่ตั้งไม่เหมือนกัน แต่ผมก็เอาสะดวกผมอะง่ายๆแล้วกัน นี่แหละ สังกะสีเก่าๆลองน้ำมันก็จะไหลมานี่ แล้วตอนนี้ท้ายรถผมก็จะมี นี่ ก็จะมีแกลลอน น้ำมัน200 ลิตรน้ำแกลลอนน้ำมัน5 ลิตร วาง แล้วก็จะมีกลวยตัวหนึ่ง นี่ไว้ลองอย่างนี้ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม โทษทีนะมือไม่ค่อยนิ่งมือใหม่จับกล้องไม่ถนัดก็จะลองลงไป คือตัวเนี้ยมันง่ายสำหรับผมละ เผื่อเพื่อนๆถ้าคิดไม่ออกทำอะไรกันไม่ได้ก็ลองเอาของสูตรผมไปใช้ก็ได้ เป็นไอเดียเป็นไอเดีย หรือใครมีคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆเข้ามาอ่านจะได้มีไอเดียดีๆช่วยกัน เป็นอีกไอเดียหนึ่ง มาทุกคนเราก็พร้อม เริ่มทำกันเลย ตอนนี้ผมก็ทำการวัดเหล็กและตัดเหล็กอยู่นะครับ จากที่เราวัดเหล็กและตัดเหล็กอยู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ นี่ตามที่เราได้วัดและตัดไว้ ตามไซส์ขนาด แล้วเราก็มาไล่เชื่อม นี่ผลลัพธ์ออกมาก็จะประมาณนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อย <coughs> ก็มันเป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดียที่เราประหยัดที่สุดแล้วอ่ะ ผมใช้เหล็กเส้น2เส้นกับเหล็กฉาก1เส้น แล้วถังก็ซื้อถังมือสองนะครับ ตามร้านที่เขาขายถังมือสอง ซื้อมา350แต่ถ้าอยู่ตามปั๊มน้ำมัน มันก็จะตกอยู่ประมาณ650ถึง700บาง แล้วแต่บางปั๊ม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ตอนนี้เราก็ทำการไล่เชื่อมเหล็กบานพับใส่กับฝานะครับ ฝาบนมัน ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ 90% ไปแล้ว โอเค เรียบร้อยครับผม ปิดได้ครับ สวยงาม โอเค ต่อไปเราก็จะทำการเปลี่ยนตัวเก่าออก เอาตัวใหม่ไปใส่คืนนะครับ แล้วก็ทำการเผาถัง ให้เรียบร้อยก่อนขายนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือเป็นการอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนอันเก่าลงไปแล้ว นู่นอันเก่าอยู่นู่น เก่าอยู่นู่นนะครับ อันนี้ก็อันใหม่เอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ทำการเผาถังแล้วนะครับ เราต้องเผาถังก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่น ไม่ให้มันมีกลิ่นสี ไม่ให้มันมีกลิ่นสี ไม่ให้มันมีกลิ่นทุกอย่างน้ำมันที่อยู่ข้างในเนี่ย นี่สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ผมก็ใช้เหล็กค้ำยึดใส่กับตัวเหล็กนี่ ตัวเก่าผมจะยึดใส่ถังนะครับ ยึดใส่ถังแล้วมีน็อตยึดมานี้เปิด คือ ยึดใส่ถังตรงนี้ แล้วก็จะเปิดขึ้นใส่นี้ค้ำใส่ตรงนี้ แต่ว่าผลงานมันคือไม่ทนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเก่า เดี๋ยวผมพาไปดูตัวเก่าว่าทำไมผมต้องยึดใส่ตัวถังตัวขาถ้าเกิดใครมีขายึดใส่ขานะครับ นี่ครับตัวเก่า นี่ครับ นี่ตัวเก่า นี่ตอนนี้เรียบร้อยครับ ผุครับ ทำให้เตาเราผุง่ายด้วยครับ แล้ว นึกภาพไหมเพื่อนๆ นึกภาพไหม คือเราจะผมยึดเสร็จตรงนี้เนาะ แล้วก็หมุนขึ้น แล้วเพื่อเอามาค้ำตรงนี้นี่ผมจะเชื่อมเหล็กตรงนี้ ยื่นออกมายาวๆ แล้วเหล็กตัวนี้เกาะค้ำ แต่ผลลัพธ์ออกมาคือแบบนี้แหละ นั้นใช้นานๆไปเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะผุตาม ตัวนี้ก็จะผุตาม คือมันทำให้ถังเราพังเร็วขึ้นอ่ะ ผมก็เลยยกเลิก ไม่ใส่ตัวถังละ ไม่เชื่อมใส่ถังละ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาดูของเรา ตัวถังใหม่ นี่สภาพเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นรถก่อน อึ๊บ นี่ ก็อยู่ประมาณนี้ นี่จะให้ดู นี่ ใช้2อัน งบประมาณในการใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับตะแกรงผมซื้อมาอันละ55 บาทจากร้าน20 บาทนะครับ2อันเป็น110 บาท เหล็กเส้น2เส้นเส้นละ95นะครับ เป็น190 บาท ส่วนเหล็กฉากผมซื้อมาเส้น180 บาทนะครับ แล้วก็ถังซื้อมือ2 350 บาท บานพับ4ตัว40 บาท ตกตัวละ10 บาท ซื้อที่ร้าน20 บาทนะครับ รวมๆแล้วค่าอุปกรณ์ทั้งหมด870 บาทนะครับ ไม่ถึงพันเลย ส่วนค่าแรงเพื่อนไม่เอาครับ แค่ขวดเล็ก2ขวดแล้วก็กับแก้มกินกันเอง ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ